สวัสดีครับพบกับผมผม KeandeeProgame นะครับผม วันนี้นะ เราอยู่กับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Sword
ตอนนี้เจ
Legends ว้าววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับผมก็คือ
สวัสดีค่ะไอเดียเจนทีวี channel นะคะ
โอเคครับ เบอร์โอเคครับทุกคนนี่ครับเราก็ต้องเลือกว่าเราจะได้เป็นตัวฝั่งไหนนะครับ จะเป็นแบบสีแดง
อ่ะ
เราจะได้เป็นเราจะเป็นสีแดงหรือเราจะเป็นสีฟ้านะครับ ไอเดียไอ
ตอนนี้ยัง
ไอเดียคุณเป็นสี
ตอนนี้เรากำลังดูไอ้นี่อยู่กำลังสอบดูเขาพูดอยู่ว่าเขาพูดอะไร
<laughs> โอเค
ใครอ่านออกกดหยุดแล้วก็อ่านไปเลยนะ มีหมวกพระราชาด้วยโอ้
อ่ะฮะไอเดียเป็นสีอะไร
คือสีแล้วแกเป็นสีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไอเดียเป็นสีอะไร
โอ้
ไอเดียเป็นสีฟ้าโอเคไหมเดี๋ยวเราเป็นสีแดงเอง
โอเค นี่เราก็ยังเป็น newbie อยู่เลย เพราะฉะนั้น เออ เราจะเป็นสีฟ้า โอ้
โอเค
เราเข้าสีฟ้า
นี่มันเกมอะไรเนี่ยนี่มันเกมดีหรือเกมกระจอกก็ไม่รู้ใช่ไหมไอเดีย
newbie เออ วิ่งโคตรเร็วอ๋อระดับ
นี่ครับดาบ
ดาบไม้
นี่โห
<laughs> ดาบไม้
กระเป๋าเต็มห้าร้อยสองไอเดีย
โอ้โห เราจะเราจะกดอีกกี่กี่ทีวะเนี่ย อุ้ย
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่า
ไอ้แกเรากระโดดสูงมากเลย
เราได้เปิดโปรแกรมช่วยกดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอื้อ หนึ่งสามสองหนึ่ง
อ่าฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับทุกคนที่เอ่อ KeandeeProgame เขาถึงหล่อขนาดนี้นะครับ
เขียน เขียน เขียนดีอยู่ไหน เขียนดีอยู่ไหน
เฮ้ย ไอเดียมันตัดต้นไม้ได้มันต้องตัดต้นไม้ไอเดีย
โอ้หวัดดี แล้วใช้อะไรตัดออกอ่ะเหรอ
เออเนี่ยตัดต้นไม้ได้
ตัดต้นไม้เอื้อ
เฮ้ยตัดต้นไม้แล้วมันจะได้เพิ่มขึ้นเยอะเลยอะไอเดียจะมาสู้กันเองทำไมเนี่ย
เออได้
เฮ้ย
แกมาฟันฉันทำไมโอ้เราจะตาย
โอ้ยอย่าเอาต้นไม้เดียวกันสิ
เจอนั่นแหละมาฟันต้นไม้เดียวกับฉัน
ไม่เคยแย่งเลยนะ เราเป็นคนดีขนาดนี้ เกมนี้ก็ให้เราฟันต้นไม้แบบแปลกๆ คือเกมก็เป็น
เฮ้ยเราต้องไล่เก็บไอ้นี่ด้วยนะเราต้องไล่เก็บเหรียญตามพื้นด้วยเพราะมันก็ได้เงินเหมือนกัน
ใช่ มันได้เงินเยอะนะครับ มันได้เงินเยอะมากเลย
หนึ่งหนึ่งแสนบาท โอ้ ตอนนี้เรามีเงินเยอะมากเลยเขียน
หนึ่งหมื่นหรือหนึ่งแสน
ไหนเขียนดีมีเงินเท่าไหร่
ถ้าเป็นสิบ เอ็ม อะคือหนึ่งหมื่น แต่ถ้าเป็นร้อย เอ็ม คือหนึ่งแสน
เอ้ย
ชึบชึบชึบอะชึบชึบฟันต้นไม้ ฟันต้นไม้แล้วคือเราจะได้เงินเยอะขึ้นเลยนะ
ฟันต้นไม้แล้วก็เก็บเงิน เออฟันต้นไม้เราก็ได้เงินเหมือนกัน
หุย
เก็บเก็บไอ้นี่ดิเก็บเพชรดิ
เฮ้ยทาโก้
เพชรได้ต้องหกร้อย
ทา ทาโก้ด้านบน นี่ตัดทาโก้ทิ้งเลย
โอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมเราได้เงินมาเยอะจังวะ
ได้เท่าไหร่แล้วล่ะตอน
แปดเรามีห้าแสนเจมอะเรามีเจมห้าแสน
เฮ้ย เจมห้าแสนเลยเหรอ
โอ้ไม่รู้อะอยู่ดีๆเราไม่รู้ทำอะไรอยู่ดีๆมันก็ได้มาเต็มจอเลยอะแกมาดูคลิปเราดิแล้วแกจะรู้ว่ามันได้เต็มจอเลย
อืมเดี๋ยวรอดูคลิปพร้อมกัน อ่ะ ทุกคนครับ ก็คือว่าพวกเราอัดพร้อมกันนะ แต่ว่าเปิดเปิดคลิปคนละช่วงกัน
ครับ ครับผม เออ เฮ้ยแต่แบบนี้รู้สึกว่าจะสนุกกว่านินจาดิเปล่าวะ เพราะมันมีให้ฟันต้นไม้ด้วย
อย่าพูดอย่างนั้นกับนินจารีเจนสุด epic ของผมนะ
<laughs> ครับครับไม่พูดก็ได้ครับ
ผม rank ตันแล้วนะ คุณจะมายุ่งกับคน rank ตันไม่ได้นะ
ตอนนี้เราก็ยัง newbie เหมือนกันอยู่เลยนะ
ใช่พวกเราก็ newbie เหมือนกันนะครับผมเฮ้ยมันผมไม่เห็นนะเนี่ยมันมี quest ด้วยนะครับทุกคน
เออเรายังไม่เคยเล่นเลย
quest อยู่ด้านขวามือ
ฮะจริงอ่ะ
ใช่มอง
ตอนนี้เรามาไอ้ตรงที่มันมีเนี่ยแล้วให้เก็บไอ้เกาะอะไรนะว้าว epic ถ้าแถบชื่อบางก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะเราต้องการดูว่าเขียนดีมีเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวปิดเอาไว้ก็ได้ เวลาอยากดูค่อยเปิดเปิดดู
อ่าฮะครับผมตามนั้นแหละ
เออ อ่ะนี่ยแนะนำให้ฟันใบหญ้านะ เพราะมันได้เงิน เพราะว่ามันฟันเร็วแล้วฟันเยอะเลยไอ้นี่กว่าอย่ามาแย่งฉันอีกแหละ
ครับผม
เขียนดีกว่าว่าแม่เป็นคนที่ไม่ชอบแย่งคนอื่น ต้นไม้เต็มเลย โอ้ตอนนี้เงินเราก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่
เกมเกมนี้ก็เป็นเกมที่แบบก็ถามว่าเล่นแล้วเบื่อไหมก็ไม่เบื่อครับ
เออ
เอ เอฟ เค ก็ได้เหมือนกับ มาเยสลองเนาะ
เออเอฟ
แต่แต่เกมแต่เกมคือคนละมุมกัน
เค ได้ยังไงวะเนี่ย
ถ้ามี วี ไอ พี ก็สบาย
เออ สนุกมากเลยอ่ะ เอ้ย เกมนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยน่าเบื่อเพราะว่า
ตัดต้นไม้
มันให้ฟันต้นไม้เก็บอะไร เป็นแนว farm simulator อะไรแบบเนี้ย มัน มันไม่น่าเบื่อไง มันฟาร์มได้เรื่อยๆ แล้วมันก็เล่นได้เรื่อยๆเลย
คุณจะคุณคุณคิดว่าคุณจะว่านินจาดีเจนของผมหรือเปล่า
เออ ไม่ว่าครับ ไม่ว่า
โอเคครับ ตอนนี้กระเป๋าผมก็เต็มแล้วนะ
โอเคครับ ตอนนี้กระเป๋าผมยังไม่เต็มเลยนะครับ อีกนิดเดียว
เออที่ขายกระเป๋าอยู่ตรงไหนนะ หาที่ขายกระเป๋าไม่เจออะ
กด sell ไอ้ตรงนี้ดีข้างขวา
อ๋อ ขอบคุณมาก เปียงหูได้สองแสน
โคตรเยอะ เออแต่ตอนนี้เรามีสองสี่หมื่นเก้าพันแล้วนะ
อ๋อ วิธีคือเจมเนี่ยครับผมมันจะช่วยมันจะไอ้นี่ให้นะ
มันจะ
ปลดล็อกเอาไว้ปลดล็อกท่าต่างๆ
เออเต็มแล้ว sell บ้า
อ่ะ แล้วเราก็สามารถซื้อซอสได้บายออไปเลยโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โห นี่เราลืมเรื่องแรงไปเลย แรงราคาสองแสนผมเผลอซื้อไปเต็ม
แล้วเรามาซื้อดาบตรงนี้เหรอ
ๆ ใช่
Buy all
อ๋อโอเคตอนนี้ผมเปลี่ยนแรงได้นะคะทุกคน
เออคือเรา เออ เราดาบระดับเดียวกับแกป่าวะเนี่ย
อ่ะ
ฮะ เออ เต็มอ่ะ เอ้ย ฟันทีเดียวเต็ม เป็นไม่ได้ไงวะ เออ ฟันทีเดียวเต็ม
นี่ไอเดียเราเปลี่ยนเราเราเปลี่ยนไอ้นี่แล้วนะ
skill
เราเปลี่ยน rank แล้วนะ แต่ว่าเป็น rookie กลายเป็น
อ่ะฮะ
rookie จาก newbie กลายเป็น rookie ไอเดีย
สามหมื่นอะไรสามจุดแปดสามสิบแปด
นี่ไงเราอยู่คนละ rank กันไอเดีย
M I ลูกี้ เอ้ย เปลี่ยนแรงยังไงอะ
ก็ไปซื้อแรงไง แต่เราต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ
อ๋อ
มีข้อเสียก็คือต้องเริ่มใหม่หมดเลย
อุ้ยเราเราจะเริ่มใหม่หมดเลย
แต่ว่า
เออมาแล้ว
เราก็ต้องเริ่มใหม่หมดเดิมอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องกลัวหรอก
เหมือนนินจารีเจนเลยอะ
เออ ประมาณ
เกมนี้
ให้อารมณ์คล้ายๆกับ Ninja Legends สำหรับคนเล่นเริ่มต้นนะ แต่ว่าเกมนี้เหมือนจะไม่ค่อยบูลลี่เนาะ
บูลลี่ชอบไม่ค่อยบูลลี่เท่าไหร่
ใช่ นอกจากพวกเราจะบูลลี่กันเองอะ
ไม่ค่อยบูลลี่นะจริงๆอะ
ค่อยบูลลี่แต่จะตีคนตีบูลลี่แต่เซิร์ฟตีใหญ่เลย
เออ
แต่เกมนี้ก็คือว่ามันก็ไม่ได้มีคนเล่นเยอะนะความจริงอะ แต่ก็พอมีนะครับทุกคน
เราไปฟันต้นไม้ดีกว่าพอได้ได้นี่เยอะเลย
มันก็เลยไม่ไม่ค่อยมีการบูลลี่เนาะ ก็คือว่าไม่ค่อยมีคนเล่นนั่นเอง
เชื่อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดแอปโซน่าแบบ มันขึ้นเป็นประจำ ถ่ายคลิปทีไรขึ้นตลอด ไม่ถ่ายคลิปไม่ขึ้นเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อ่า โอเคกระเป๋าเราก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
นี่แน่ เอาไปฟันต้นไม้ได้อะไรนะ
กระเป๋าก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กระเป๋าทำไมกระเป๋าเต็มเร็วจังวะ
อย่าสนใจเลยครับผม
ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเขียนดีแกจะแรงเยอะ แกจะไอ้นี่ไปเร็วกว่าฉันนิดฉันนิดนึงอะรอฉันด้วยดิ
คุณรู้ไหมว่าผมเตรียมตัวอะไรไว้
ฮะ
ผมรู้อยู่แน่นอนว่าเกมนี้มันต้องเป็นเกมแนวฟันๆแบบนี้ ผมก็เลยเตรียมโปรแกรมช่วยกดไปแล้ว
โอ้โห
ไม่ต้องตกใจ
ดูดิฉันต้องเอาทุกคนได้ยินเสียงเมาส์วะโคตรได้ยินอะ
เขาบอก อ่า ตอนนี้ผมก็
คือตอนนี้
ตอนนี้ความ
คลิกรัวๆจ้า
ความจริงผมก็จะแบบ จะได้เปลี่ยนแรงนะครับผม แต่ว่าก็ยังไม่ได้นะคะ ต้องฟาร์มอีกนิดนึงนะครับ เราถึงจะได้เปลี่ยนแรงแบบเต็มขั้นเต็มตอนนะครับผม ถึงเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนแรงผมต้องใช้ สองร้อยยี่สิบ ล้านนะครับผม งั้นผมจะไปฟาร์มเล่นก่อนนะครับ
สองร้อยยี่สิบล้านบ้าปะน่ะ
ใช่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มีเงิน เจ็ดสิบเจ็ด ล้านแล้วนะครับทุกคน
มันเยอะไปเปล่า
ตอน
ตอนนี้มีเงินหนึ่งแสนเอง
เอ่อ ไอเดียคัดก่อน โอเค
เฮ้ยไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา
โอเคครับทุกคนเราก็มา
ไม่เอาไม่เอา ต้องพูดเขาว่า
อะไร
ต้องพูดเขาว่าก็เออ
วัวไม่ขยับ นั่นแหละครับ ทุกคนครับ นั่นนี่ครับผมทุกคนเราก็ฟาร์มมาถึงได้ในระดับหนึ่งแล้วเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วใช่ไหมไอเดีย
ใช่แล้ว
นะครับผม แต่เราก็แบบโหฟาร์มที่แบบเก่งกาจมีความสามารถที่เหนือกว่าทุกคนในโลกนี้อะไรประมาณนี้ครับ
เหนือกว่าพระเจ้า
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิมันไม่ดีนะ
เหนือกว่าพระเจ้าดูดิกดคลิกรัวๆเลยเนี่ย ตอนนี้เดียไม่ได้เปิดโปรแกรมมา ไอไฟล์รัวๆเนี่ยเราไม่ได้เปิดเปิดโปรแกรมเพราะเราไม่ได้ดาวน์โหลดเอาไว้
นี่ครับผมเป๊ะ โอเคครับตอนนี้ผมเปลี่ยนแรงนะครับผม
คือเราเป็นคนเทพทูไง
เป็นแรงใหม่นะครับผม
แรงอะไรอ่ะ
อ่ะ วันนี้นะ
อ่ะไปกดเซลก่อน
วัวไม่ขยับครับผม
โอเค
โอเคครับ วันนี้นะเราก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แต่ว่าเราจะไม่ให้คะแนนเกมนี้ก่อนนะครับผม คุณไอเดียให้กี่คะแนนกับเกม Sword Legends ครับ
โอเคเราจะให้ประมาณอ่ะ <laughs> ไม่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  เราจะให้อ่า ประมาณแปดคะแนนเอ้ยไม่เอาแปดเอาเก้าคะแนนแล้วกัน
เฮ้ย โอเคเก้าคะแนนนะครับผม ของผมก็
เพราะมันสนุกอ่ะ
ให้เจ็ดคะแนนนะครับผม โอเค วันนี้เราก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
โอ้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง KeandeeProgame แล้วก็ช่องไอเดียอินเจทีวีไทยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ชอบเล่น